สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาพับดอกลำดวนแบบที่ 2 นะคะ อุปกรณ์นะคะของเราก็จะมีริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 9 นิ้วจำนวน 4 เส้น จะใช้สีล้วนหรือว่าสลับสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกรรไกร ปากคีบ หรือว่าแหนบนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะงอริบบิ้นนะคะ โดยให้ริบบิ้นเส้นสั้นมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับนะคะ พับริบบิ้นให้เป็นรอย ขั้นตอนถัดมาเราจะทำการขัดสีโดยให้ริบบิ้นเส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอ ริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ ใครที่ไม่ถนัดจับแบบนี้ก็สามารถวางแล้วก็หยิบขึ้นมาทีละเส้นได้นะคะ ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่ 2 คล้องริบบิ้นเส้นที่ 1 ริบบิ้นเส้นที่ 3 คล้องริบบิ้นเส้นที่ 2 สุดท้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่ 4 สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่ 1 แล้วก็นำริบบิ้นเส้นที่ 3 ลอดผ่านช่องริบบิ้นเส้นที่ 4 ดึงให้กระชับค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่จะทำเหรียญโปรยทานนะคะ สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ สามารถใส่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ก็ได้ นะคะ หรือว่าจะวางด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบตามที่เราถนัดนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราจะใช้เฉพาะริบบิ้นเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ของแต่ละด้านในการทำนะคะ โดยการพับริบบิ้นเส้นสั้นย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 2 ทับริบบิ้นเส้นที่ 1 3 ทับ 2 ค่ะ สุดท้ายริบบิ้นนะคะ เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วก็ใช้ปลายริบบิ้นเส้นที่ 4 ค่ะ สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ ใครที่จะทำเหรียญสต็อกที่ยังไม่ต้องการใส่เหรียญก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ถัดมานะคะ ให้เราทำการพลิกริบบิ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือโดยสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลางค่ะ ค่ะ ช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ของแต่ละด้าน ดึงให้กระชับเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 4 ด้าน ค่ะ เมื่อเราทำการสอดเก็บครบทั้ง 4 ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นเราจะพลิกริบบิ้นโดยให้ริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาอยู่ด้านบน ถัดมาเราจะทำกลีบชั้นนอกนะคะ กลีบแรกนะคะ ค่ะ โดยการนะคะ บิดริบบิ้นเส้นยาวค่ะ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ค่ะ เราก็จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้นะคะ ดูอีกรอบนึงค่ะ บิดนะคะริบบิ้นเส้นยาวนะคะไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ใช้ปลายริบบิ้นค่ะสอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ค่ะดึงให้กระชับค่ะก็จะได้กลีบลักษณะแบบนี้ กลีบที่3ค่ะบิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ ค่ะในลักษณะแบบนี้แล้วก็ใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าช่อง ที่อยู่ด้านข้าง ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ ถ้าดึงรวดเดียวนะคะกลีบอาจจะเสียทรงริบบิ้นหักงอได้ค่ะ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะกลีบที่4บิดไปด้านหลัง แล้วก็บิดด้านหลังอีกหนึ่งรอบ ค่ะใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ค่ะค่อยๆดึง จัดทรงกลีบ ค่ะเมื่อเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ค่ะกลีบด้านนอก ถัดมาเราจะทำกลีบดอกด้านในนะคะ โดยเราจะจับนะคะริบบิ้นเส้นที่ชี้ไปด้านบนนะคะโค้งงอมาด้านล่างก่อน โดยเราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ชี้ไปด้านซ้ายมือก็จับให้เขามาอยู่เนี่ยค่ะจับปลายริบบิ้นย้อนกลับขึ้นมาด้านขวามือ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นค่ะเข้าหาตัวเรานะคะ บิดอาจจะสั้นนะคะจะดูยากนิดนึง ค่ะย้อนกลับมาด้านขวามือแล้วก็บิดปลายริบบิ้นค่ะเข้าหาตัวเรานะคะลักษณะแบบนี้แล้วใช้ปลายริบบิ้นค่ะสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลาง ค่ะดึงให้กระชับนะคะ ค่ะ กลีบที่2ค่ะ ก่อนดึงริบบิ้นย้อนกลับมาด้านขวามือนะคะดึงริบบิ้นให้กระชับแล้วก็ย้อนกลับมาด้านขวามือ บิดปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเราสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลาง กลีบที่3ค่ะ ดึงนะคะดึงไปด้านซ้ายมือให้ตรงนี้นะคะชิดกระชับ หลังจากนั้นก็ดึงจับปลายริบบิ้นงอกลับมาด้านขวามือบิดปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเราสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลาง ค่ะปลายก็จะมาโผล่ด้านล่าง จัดทรงให้สวยงาม ค่ะดึงไปด้านซ้ายให้กระชับนะคะโค้งงอปลาย กลับมาทางด้านขวาบิดปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเรา สอดปลายริบบิ้นเข้าช่องที่อยู่ตรงกลาง ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นก็ดึงจัดทรงกลีบนะคะ ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาตัดนะคะตัด ริบบิ้นส่วนเกินออก ซึ่งกลีบส่วนเกินนะคะ ค่ะเราจะตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเนี่ยค่ะจะตัดแบบนี้ก็ได้ตัดออกทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่านะคะทรงดอกแบบนี้ก็จะเนี่ยค่ะตัดเป็นแฉกแบบนี้นะคะ ค่ะ ตัดตามสะดวกตามที่เราชอบได้เลยค่ะหรือใครมีกรรไกรฟันปลาฟันโค้งก็สามารถตัด นะคะตัดได้เหมือนกัน แล้วก็ทำตามอุปกรณ์ที่เรามีค่ะทำตามความถนัดความชอบความสะดวกของเรานะคะค่ะสำหรับ ดอกลำดวนแบบที่2นี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ